วันเสาร์นี้นะครับจะเป็นวันวาเลนไทน์นะคะ
ค่ะ
วันแห่งความรักนะคะ ซึ่งก็มีเทศกาลต่างๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นงานเทศกาลที่หลายคนก็คาดหวังกันเนาะว่าแบบจะเป็นช่วงทำมาหากินของฉันแหละ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าห้างสรรพสินค้า
ร้านขายดอกไม
ร้านอาหาร
้
เขาก็หวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะคึกคักขึ้นมา มันจะ ช่วยให้มีการค้าการขายอะไรกันแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ คาดกันนะฮะว่าน่าจะมีเงินสะพัดสูงสุดในรอบ 6 ปี จะมีเงินสะพัดถึง
ค่ะ
2.8 พันล้านในช่วงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้
เรียกว่าขยาย
เขาคงมีวิธีการตัวแปรอะไรในการวัดนะพี่ไม่รู้เหมือนกัน
มีวิธีคิด ขยายตัวเยอะสุดอะ 7.4% ในรอบ 6 ปีอย่างที่แผนว่า
อืม
โดยกลุ่ม Gen X ด้วยนะคะตามข้อมูลข่าวเขาบอกว่าอานิสงส์เนี่ยมันจะมาจากบรรยากาศทางการเมืองที่มันดีขึ้น การท่องเที่ยวจะกลับมาคึกคักมากๆคนก็จะกลับมาใช้จ่ายเงินกัน
แต่การท่องเที่ยวดีขึ้นนะฮะ
ในช่วงนี้ ดีขึ้นนะ
การท่องเที่ยวดีขึ้นนะดีขึ้นจริงๆใช่ใช่ถูกต้อง
หนิงว่าคนจีนมาประเทศไทยเราเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะกลับมาเริ่มกลับมาเยอะแล้ว
จริงครับโดยภาพรวมนะครับจะคึกคักขยายตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 7.4% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วและถือว่าน่าจะคึกคักที่สุดในรอบ
ค่ะ
6 ปีเลยทีเดียว
ค่ะ
plan ว่าจากการสำรวจนะครับเขา plan ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ 2,400 บาทต่อคน
ค่ะ
Gen Z คือใช้เงินประมาณ 1,000 กับ 11 บาท
ค่ะ
Gen Y 1,290 บาท Gen X ใช้ 2,400 ค่ะ
เท่าตัวเลยอะ
เยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่ามองข้าม Gen X นะคะ ถึงคุณจะดูซีรีส์ Y ก็ตาม
โอเค
Green Morning Show.